วันนี้มีเรื่องของครอบครัวหนึ่งมาเล่าให้ฟังค่ะ กายกับการเนี่ยเป็นพี่น้องกัน แต่ว่านิสัยเนี่ยผิดกันอย่างกับฟ้ากับดิน ในกายคนพี่เนี่ยอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวง่ายขี้หงุดหงิด แต่ว่าการคนน้องน่ะมีจิตใจที่ดีรักพ่อแม่ จะมีกินหรือไม่มีกินก็ไม่เคยบ่น หนักเอาเบาสู้ ช่วยพ่อทำนา หนังสือก็ได้เรียนแค่พออ่านออกเขียนได้เพราะว่ายากจน แม่ก็ป่วยเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง แขนขาไม่มีแรงมาหลายปี ยังพอช่วยเหลือตัวเองได้บ้างก็ยังดี แต่ว่าคงหาข้าวปลาอาหารไม่ได้แล้ว การเนี่ยต้องเป็นคนทำแทนทั้งหมด ส่วนกายพี่ชายก็ช่วยทำนาเหมือนกัน แต่ก็แล้วแต่อารมณ์ วันไหนอยากช่วยก็ช่วย วันไหนไม่อยากช่วยก็นอนเขลงอยู่ที่บ้าน พ่อรู้นิสัยก็ไม่ว่าอะไรก็ปล่อยเลยตามเลย ลูกทั้งสองก็เริ่มเป็นหนุ่มกันแล้ว แล้วเย็นเนี้ยการทำกับข้าวก็มีไข่ต้มส้มตำกินกับข้าวเหนียว กายก็บ่นว่า เฮ้อ มื้อเนี้ยยังดีนะมีไข่ให้กิน ทุกมื้อมีแต่พริกป่นกับผัก หาอะไรที่มันมีโปรตีนแทบจะไม่มี ขี้กูเนี่ยจะเขียวเป็นผักอยู่แล้ว มะละกอก็ออกแบบไม่ทันทำส้มตำ เมื่อไหร่จะมีหมูไก่เนื้อวัวกินกับเขาบ้างวะ พ่อก็บอกว่า แห้งแล้งอย่างเนี้ย อย่าว่าแต่หมูหรือไก่เลย ปลาเล็กปลาน้อยก็ไม่มีให้กิน วันเนี้ยไอ้การมันไปช่วยบ้านลุงนายเขาปลูกโรงรถ เขาก็ให้ค่าจ้างมากับไข่อีก10 ฟอง เจ้ากายก็ตาโต แหมไอ้การ มึงได้เงินมาก็เอามาแบ่งกันบ้างสิโว้ย คนละครึ่ง กูจะได้ซื้ออะไรกินบ้าง กายว่าอย่างนั้น การก็บอกว่า ฉันให้แม่ไปหมดแล้ว เก็บไว้ให้แม่ไปหาหมอ ทำเงินได้เท่าไหร่ก็หมดไปกับค่าหยุบค่ายาหมด กูไม่เห็นแม่จะดีขึ้นเลย พ่อก็บอกว่า อ้าว ทำไมเองพูดจาแบบนี้ล่ะไอ้กาย ถ้าแม่ไม่ไปหาหมอแล้วแม่เองจะมีชีวิตอยู่รอดจนถึงทุกวันนี้เหรอฮะ แม่ก็บอกว่า กายมันก็พูดถูกของมัน ฉันน่ะก็เบื่อหาหมอแล้ว กายนึกขึ้นได้ว่าแม่คงจะสะเทือนใจ ก็รีบกล่าวขอโทษแม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะแม่ ฉันขอโทษ เพียงแต่ว่าฉันน่ะมันเบื่อความจน คนในหมู่บ้านเนี่ยที่มันรวยก็รวยรวยจนน่าอิจฉา อย่างบ้านลุงนายอ่ะ ลูกๆก็เรียนสูงๆ การทำงานดีกันหมด ส่งเงินให้พ่อแม่ทั้ง4คน หมูเห็ดเป็ดไก่กินกันเต็มบ้านไม่เคยขาด ดูบ้านเราสิ ไม่มีอะไรเลย ข้าวปีนี้จะมีขายหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้งเป็นบ้าเลย เอาข้าวกรอกหม้อให้พอกินทั้งปีก่อนก็ยังไม่รู้จะพอหรือเปล่า การก็บอกว่า นี่พี่จะบ่นทำไมเนี่ยเกิดมาจนมันก็ต้องสู้ถ้าไม่อยากลำบากทำไมไม่ไปเกิดในบ้านลูกคนรวยเขาล่ะ อ้าวนี่มึงย้อนกูเหรอไอ้การที่กูมาเกิดที่เนี่ยก็เพราะว่ากูเห็นยอดปอยอดอ้อมันแหลม นึกว่าเป็นยอดปราสาทนะสิก็เลยโดดลงมาเกิดไม่นึกว่าจะไม่ใช่ยอดปราสาท กายพูดไปก็หยิบข้าวเหนียวกินเข้าปากพ่อก็บอกว่า คนเราทุกคนน่ะมันจะทุกข์จะสุขมันอยู่ที่ใจ วันนี้เรากินกับส้มตำปลาร้าแล้วก็ไข่เนี่ย เราก็อร่อยมีความสุขกันแล้วมันก็พอๆกับเศรษฐีที่เขากินเป็ดกินไก่ความสุขมันก็เสมอกันเท่าเทียมกัน เขากินเป็ดกินไก่บ่อยๆเนี่ยเขาก็เบื่อได้เหมือนกันก็กินไม่ค่อยลงหรอก อย่างเช่นเราเนี่ยกินผักจิ้มปลาร้าพริกป่นบ่อยๆเราก็เบื่อ คนรวยเขากินดีแค่ไหนเขาก็ต้องมีวันเบื่อเหมือนกันเขาไม่อยากกินเหมือนกันนั่นแหละ คนจนน่ะมีทุกข์คนรวยก็ใช่ว่าจะไม่ทุกข์ทุกข์ไม่เป็นทุกคนน่ะมีทุกข์มีสุขเป็นของตัวเองทั้งนั้นแหละ ถ้าหากว่าเราอยากจะมีฐานะที่ดีขึ้นเราก็ต้องขยันนะลูก พ่อสอนอย่างนั้นกายก็บอกว่า งั้นฉันจะรอไปหางานทำนะพ่อทางเนี้ยให้การมันดูแลช่วยพ่อก็แล้วกัน แม่ก็บอกว่า เอ็งจะไปไหนหรอการ แม่เป็นห่วงนะ ฉันจะไปเป็นลูกจ้างในเมืองแม่ได้เงินก็จะได้แบ่งให้กับทางบ้านบ้างฉันจะขึ้นรถประจำทางไปหางานทำถ้าได้ก็จะรีบกลับมาบอกแม่นะแม่นะฉันโตแล้วแม่ไม่ต้องห่วงหรอกฉันไม่อยากทำนาเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนทำแล้วก็มีแต่จนเหมือนเดิมอะ เสร็จแล้วการก็มาหางานทำก็ได้งานร้านขายของขายส่งเขาติดป้ายรับคนงานเพิ่ม1คนช่วยยกของในร้านขึ้นรถแล้วก็ช่วยจัดการขายของในร้านด้วยมีที่พักมีข้าวให้กินฟรีเงินเดือนเดือนละ 1,500 บาทกายก็ดีใจก็รีบกลับมาเอาเสื้อผ้า ลงจากรถสองแถวก็ต้องเดินลัดเลาะผ่านนาของเพื่อนบ้านอีก2แปลงกว่าจะถึงบ้าน แม่แม่ฉันได้งานแล้วนะแม่นี่พ่อยังไม่กลับบ้านเหรอแม่ฉันฝากบอกพ่อด้วยนะสิ้นเดือนน่ะให้พ่อขึ้นรถไปเอาเงินเดือนเดือนละ 1,000 นะแม่ฉันได้เดือนละ 1,500 เขามีข้าวให้กินฟรีมีที่นอนให้ด้วยมีลูกจ้าง4คนขับรถส่งของแล้วก็ช่วยยกของเป็นร้านขายของส่งนะแม่มีทั้งข้าวทั้งน้ำน้ำมันน้ำตาลน้ำปลาเหล้าบุหรี่มีครบเลย ที่ร้านเฮียกวงกวงพาณิชย์อะแม่ร้านใหญ่เลยนะแม่บอกกับพ่อกับไอ้การด้วยนะแม่ แม่ก็บอกว่า ไปอยู่บ้านคนอื่นเนี่ยก็ขยันขยันนะลูกทำใจให้เย็นๆเขาจะด่าจะว่าก็ต้องอดทนเอา กับเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็อย่าไปพูดปิดหูใครทำตัวให้เข้ากับเพื่อนให้ได้นะโชคดีนะลูกนะ กายก็ได้มาทำงานตื่นเช้ามืดมีเพื่อนนอนพักหลังร้านด้วยกันอีกคนหนึ่งชื่อว่าเจ้าแหล่กายก็โดนด่าสารพัดเพราะว่ายังหยิบจับอะไรไม่ค่อยถูกแต่ก็ไม่ได้เถียงเจ้าแหล่ก็คอยสอนคอยบอกคนที่ขับรถส่งของอยู่สองคนเขาไปนอนบ้านตัวเองก็อายุประมาณ40แล้วเฮียกวงก็ไม่ค่อยด่าเฮียกวงมีลูกหญิงลูกชายสองคนโตแล้วลูกสาวก็มีสามีแล้วแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันที่บ้านของเฮียกวงด้านหน้าขายของด้านหลังก็เป็นที่พักมีหลายห้องนอนซึ่งกายอยู่ในร้านก็สามารถมองเห็นได้ ลูกสาวเฮียท้องโตคอยทำบัญชีให้ส่วนเมียเฮียกวงเนี่ยก็มีหน้าที่หุงหาข้าวปลาอาหารแล้วก็มาดูหน้าร้านบ้างลูกเขยก็คอยขายของหน้าร้านใครต้องการอะไรให้ที่ร้านไปส่งของให้ที่ไหนเฮียกวงจะเป็นคนรับโทรศัพท์สมัยนั้นมีแต่โทรศัพท์บ้านส่วนลูกชายเนี่ยเขาว่าเรียนไม่จบชอบนอนตื่นสายแต่ว่าเฮียกวงกับเมียก็รักมาก เจ้ากายเคยแอบมองแอบอิจฉาที่บ้านเนี้ยมีกับข้าวเต็มโต๊ะเจ้าตีเล็กน่ะตื่นเกือบ11 โมงตื่นมาก็กินข้าวดูทีวีเบื่อก็ออกจากบ้านทุกเย็นบอกเตี่ยกับแม่ว่าจะไปหาเพื่อนพอดึกๆก็ได้ยินเสียงไขกุญแจเข้าบ้านเสียงเฮียกวงบ่นว่าเมากลับมาอีกแล้วบางทีเจ๊จูพี่สาวตีเล็กก็ออกมาด่าว่า วันๆเอาแต่เที่ยวเที่ยวเที่ยวดึกดึกดื่นดื่นกว่าจะกลับบ้านกลับมาก็ทำเสียงรบกวนอีกก็ทะเลาะกันกลางดึก เตี่ยกับแม่ก็ต้องคอยห้ามลูกเขยก็บอกว่าน่าเบื่อมากไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วถ้าลูกโตแล้วจะขอแยกร้านเพราะว่ารำคาญมาก กายก็นอนคิดว่าขนาดมีเงินชีวิตเขาก็ไม่ได้ราบรื่นน่าจะมีความสุขเพราะวันๆก็นับแต่เงิน กับข้าวที่กายกับแหล่ได้กินก็คือต้มจับฉ่ายกับโครงไก่เป็นหลัก แล้วก็มีหมูทอดหรือว่าไข่เจียวบ้างบางวันก็จะเป็นไข่พะโล้หมู3ชั้นมีไข่มีผักใส่เต้าหู้กายไม่เคยกินใหม่ๆก็อร่อยพอกินบ่อยๆข้าวมันก็เลี่ยนมันก็มันเหมือนอย่างที่เจ้าแหล่เพื่อนร่วมงานว่า ดึกๆเจ้าแหล่เนี่ยก็จะแอบออกไปกินก๋วยเตี๋ยวกายคิดถึงข้าวเหนียวร้อนๆกินกับส้มตำเผ็ดๆคิดถึงผักจิ้มปลาร้าพริกป่นนึกถึงคำพ่อที่เคยพูดว่ากินดีแค่ไหนก็มีวันเบื่อแต่กายเนี่ยก็ต้องทนกินถ้าเป็นพะโล้เนี่ยก็ต้องกินไม่ต่ำกว่า3วันถึงจะหมด จับฉ่ายก็เหมือนกัน เจ้าแหล่เนี่ยซื้อพริกป่นมาทิ้งไว้ก็แบ่งกับกาย เวลามีผัดผักหรือว่าผัดเต้าหู้เนี่ยก็จะเอาพริกป่นผสมกับน้ำปลาให้พอได้รสชาติผสมข้าวลงไปแก้เลี่ยน ชีวิตคนรวยที่กายคิดว่าจะมีความสุขนั้นมันไม่เป็นอย่างที่คิด เจ๊จูคลอดลูกออกมาก็เป็นผู้ชาย แต่ว่าปากแหว่งเพดานโหว่ผัวก็ด่าว่าทำงานหนักมากเกินไปทำให้ลูกไม่แข็งแรง กลางคืนเนี่ยก็นอนไม่อิ่มหนวกหูตีเล็ก เฮียกวงก็บอกว่าให้พาไปโรงพยาบาลในกรุงเทพเผื่อจะได้ผ่าตัดตกแต่งในวันข้างหน้า ส่วนพ่อของกายเนี่ยก็มารับเงินจากกายทุกเดือน กายก็รู้สึกมีความสุขใจที่ได้ให้เงินพ่อ บอกพ่อให้ซื้อหมูซื้อไก่ไปกินบ้าง ซื้อขนมไปฝากแม่กับน้องบ้าง กายอยู่ทำงานที่ร้านเฮียกวงได้2 ปี ครอบครัวเนี้ยก็มีเรื่องวุ่นวายให้เห็นเป็นประจำ ส่วนมากก็จากเจ้าตีน้อยหรือว่าตีเล็กนี่แหละ ที่เป็นคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ เมาแล้วขับรถชนคนตาย เฮียกวงก็ต้องหมดเงินไปไม่น้อย ตอนหลังก็ถูกจับเรื่องยาเสพติด ก็โดนจับไปยังไม่ออก เฮียกวงก็หมดเงินไปไม่รู้เท่าไหร่ ที่พอจะสร้างรอยยิ้มให้ได้ก็ตรงที่ลูกชายของเจ๊จูเนี่ยแหละ ที่กำลังพูด ถึงจะพูดไม่ชัดแต่ก็เป็นที่รักของทุกคน ปากที่แหว่งก็ได้รับการศัลยกรรมเรียบร้อย เฮียกวงก็อารมณ์เสียง่าย ด่าลูกน้องทั้งวันจนเจ้าแหล่ขอลาออก กายก็ใจหาย เฮียกวงเหมือนจะสำนึก ก็ขอร้องให้แหล่อยู่ต่อโดยจะขึ้นเงินเดือนให้ เฮียบอกว่าเสียดาย ต่อไปจะพยายามไม่บ่นไม่ด่า แหล่ก็เห็นใจ กายก็พลอยได้ขึ้นเงินเดือนไปด้วยอีกเดือนละ200ส่วนแหล่เนี่ยได้เพิ่มอีกเดือนละ300ระยะหลังกายก็บอกให้พ่อเอาปลาร้าสับมาฝากด้วย เสร็จแล้วก็แบ่งกันกินกับเพื่อนๆ กายมีเงินเก็บทุกเดือน จะกินก๋วยเตี๋ยวก็เฉพาะวันที่เงินเดือนออก กายเป็นคนไม่ขี้เกียจ เป็นคนใจเย็นเพราะคำสอนที่ดีของพ่อ กายอยากจะบวชแต่ว่างานไม่มีวันหยุด คืนนี้กายทุบกระปุกเอาเงินออกมานับได้เป็นหมื่น แหล่ก็ชมว่ากายเนี่ยเป็นคนดีเก็บเงินเก่ง ขนาดให้เงินพ่อแม่ทุกเดือน ผิดกับตัวที่นานๆถึงจะให้พ่อแม่ใช้ เก็บเงินไว้เนี่ยกะว่าจะแต่งงาน แหล่นะมีคนรักรออยู่ กะว่าสิ้นปีนี้จะแต่ง สายๆพ่อมา กายก็บอกพ่อว่าให้เอาเงินทั้งหมดที่กายเก็บไว้เนี่ยเอาไปบวชน้องการน้องชาย เพราะว่ากายเนี่ยไม่มีเวลา พ่อเอาเงินไปแค่ 4,000 รวมทั้งเงินเดือนเดือนนี้ด้วย พ่อบอกว่าโกนหัวเข้าวัดไม่ต้องใช้จ่ายอะไรมากมาย ให้กายเก็บเงินไว้บ้าง วันข้างหน้าจะต้องมีครอบครัว ตอนนี้ที่บ้านเอาไก่มาเลี้ยงหลายสิบตัว มีไข่ไว้กินไว้ขาย แล้วก็กำลังขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ แม่ก็ได้กินยาทุกเดือนแล้วไม่ขาด อาการแม่ก็ดีขึ้นหน้าตาสดใส กายก็ดีใจ บอกว่าช่วงเทศกาลปีนี้เฮียกวงเขาให้กลับบ้านได้3วันในช่วงสงกรานต์ก็จะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ก่อนที่การจะบวชพ่อก็พามากราบลาบวช กายก็พาน้องชายไปกราบเฮียกวงด้วย เฮียก็ยินดีช่วยด้วยช่วยใส่ซองมา500ชีวิตของกายและครอบครัวก็เริ่มดีขึ้น เหมือนนกน้อยค่อยๆสร้างรัง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็นอยู่ ความดี ความขยัน ความซื่อสัตย์ จะทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จทุกคนละค่ะ ไม่ว่าจะจนหรือรวย ก็มีสุขมีทุกข์เสมอกันตามฐานะที่เป็นอยู่ จะกินน้ำพริกหรือว่ากินหูฉลาม ก็มีสิทธิ์ที่จะเบื่อ มีสิทธิ์ที่จะทุกข์ได้เหมือนกันทุกคนค่ะ วันนี้ขอปิดท้ายกับคติธรรมที่ว่า ดีไม่ดีอยู่ที่ใจเรา ถ้าใจเราคิดดีก็จะเจอแต่สิ่งดี ถ้าเรามองในทางที่ดี ใจเราก็จะรู้สึกดี ถ้ากำลังใจดี สิ่งเลวร้ายก็จะคลี่คลายเป็นดี หลวงพ่อจรัญ ทิตธัมโม